ไม่จะเห็นข้าวโพด ข้าวโพดปิ้ง ข้าวโพดนี้มีคุณสมบัติพิเศษ กินแล้วแซ่บ กินแล้วอร่อย กินแล้วหวาน กินแล้วอิ่ม กินแล้วรู้สึกสดชื่น อืม พิเศษจริงๆ มือหนึ่งต้องประคองไว้นะ เดี๋ยวมันเหี่ย <laughs> มันเหี่ยลงก็ต้องกวาดอีก ถ้ามันหล่นลงมาอย่างนี้ เรื่อง ไม่ต้องกวาดยาก กวาดเข้าปากไปเลย วันนี้เป็นวันหยุด ไม่ได้ทำอะไรเลย หืม ทำดู เอารองเท้าไปตาก มืดแล้ว ไปเก็บรองเท้าดีกว่า เดี๋ยวฝนตกใส่ บ๊ายบาย